สมัคร หนึ่ง กันยายน หกสาม นี้ทั่วประเทศ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสาม ข่าวล่าสุดจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้มีการเปิดรับสมัครงานตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยรับตำบลละ สอง อัตรา โครงการตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน หกสาม นี้ ณ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครนะครับ ก็คือเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี นับถึงวันสุดท้ายของการรับสมัครก็คือ สิบห้า กันยายน หกสาม วุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในทุกสาขาวิชา มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในตำบลนั้นไม่น้อยกว่า หก เดือน จนถึงวันสุดท้ายของการรับสมัครก็คือ สิบห้า กันยายน หกสาม คือท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่อำเภอไหนก็ต้องไปสมัครที่อำเภอนั้นนะครับ แล้วก็มีชื่อมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน ลักษณะงานนะครับก็คือปฏิบัติงานด้านจัดเก็บข้อมูลในระดับพื้นที่หมู่บ้านตำบลและอำเภอ ปฏิบัติงานด้านการบันทึกข้อมูล ปฏิบัติงานด้านการประสานงาน และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งก็จะรับตำบลละ สอง อัตรานะครับ ก็คือตำบลละ สอง คน สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบในการรับสมัครก็ประกอบด้วย รูปถ่ายหน้าตรงขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า นิ้ว ถ่ายไว้ไม่เกิน หนึ่ง ปี จำนวน หนึ่ง ใบ สำเนาปริญญาบัตรและสำเนาระเบียนแสดงผลการศึกษานะครับ หรือว่า ทรานสคริปต์ อย่างละ หนึ่ง ฉบับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่ง ฉบับ ใบรับรองแพทย์ออกไม่เกิน หนึ่ง เดือน และไม่เป็นโรคต้องห้ามตามที่สำนักงานกพ.กำหนดนะครับ ท่านสามารถเซิร์ชได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ากำหนดไว้อะไรบ้าง และหลักฐานอื่นๆ เช่น สำเนาใบเปลี่ยนชื่อตัวและนามสกุลถ้ามีอย่างละหนึ่งฉบับ ซึ่งสำเนาเอกสารทุกฉบับให้รับรองสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ วันที่เลขประจำตัวสอบไว้มุมบนขวาทุกหน้า